สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ ENVIRONMENT ค่ะ ในวันนี้นะคะ เราก็มีสาระดีๆเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนำมาฝากท่านผู้ชมเหมือนเช่นเคยนะคะ ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนั้น เราไปรับชมกันเลยค่ะ
พลังงานที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ ส่วนมากแล้วได้มาจากน้ำมันดิบ ซึ่งต้องใช้เวลาหลายร้อยล้านปีกว่าจะได้เป็นน้ำมันให้เราได้ใช้กันทุกวันนี้ น้ำมันดิบนั้นประกอบด้วยสารประกอบไฮโดรเจนและคาร์บอน แต่ก็ยังมีสารประกอบอื่นๆ ปะปนอยู่อีกหลายชนิด เช่นกำมะถัน ไนโตรเจน ออกซิเจน ทำให้น้ำมันดิบที่ขุดพบมีสีและความหนืดที่แตกต่างกัน ในประเทศไทยนั้นถึงเราจะขุดพบน้ำมันดิบทั้งบนบกและในทะเลอ่าวไทย แต่ปริมาณที่ผลิตได้มีเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของความต้องการใช้พลังงาน น้ำมันดิบที่เราใช้ส่วนใหญ่จึงต้องนำเข้าจากต่างประเทศ ซึ่งก่อนที่จะนำน้ำมันดิบมาใช้ได้นั้นจำเป็นต้องผ่านกระบวนการที่เรียกว่ากระบวนการกลั่นน้ำมันกันก่อนครับ กระบวนการกลั่นน้ำมันก็คือการทำให้สารประกอบต่างๆในน้ำมันดิบแยกตัวออกมา โดยอาศัยจุดเดือดที่แตกต่างกัน เรียกว่าการกลั่นลำดับส่วน ขั้นตอนแรกจะต้องแยกน้ำและเกลือแร่ออกจากน้ำมันดิบแล้วนำไปผ่านความร้อน น้ำมันดิบส่วนหนึ่งก็จะระเหยกลายเป็นไอเข้าไปยังหอกลั่น เมื่อกระทบความเย็นในหอกลั่นแต่ละชั้น ก็จะกลั่นตัวกลายเป็นของเหลว ตามช่วงจุดเดือดของผลิตภัณฑ์น้ำมันแต่ละชนิด แล้วกระบวนการกลั่นน้ำมันนั้นทำให้เราได้ผลิตภัณฑ์อะไรมาบ้าง มาลองดูกันเลยครับ ส่วนแรกเป็นก๊าซจะลอยออกไปก่อน เรานำมาใช้เป็นก๊าซหุงต้ม ส่วนที่สองคือ ส่วนกลั่นแยกออกเป็นน้ำมันหลายชนิด และส่วนสุดท้ายก็คือ ส่วนกากก้นหอกลั่น ส่วนนี้จะไม่ระเหยไป เราต้องนำไปผ่านกระบวนการแปรรูปอื่นๆ เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ได้ต่อ ก๊าซหุงต้มที่แยกออกมาจากส่วนบนสุดของหอกลั่นนั้น ในบรรยากาศปกติจะอยู่ในสถานะก๊าซประกอบด้วยก๊าซโพรเพนและก๊าซบิวเทน เรานำไปใช้เป็นเชื้อเพลิงในครัวเรือน ในโรงงานอุตสาหกรรม และในรถยนต์ ลำดับต่อไปคือแนฟทา จะถูกกลั่นออกมา เราสามารถนำไปใช้เป็นสารตั้งต้นในการผลิตเม็ดพลาสติกหรือสารตั้งต้นในอุตสาหกรรมน้ำมันและนำไปทำตัวทำละลาย นอกจากนี้ยังได้น้ำมันเบนซินที่เราคุ้นเคย เพื่อใช้เป็นเชื้อเพลิงของเครื่องยนต์เบนซินชนิดสันดาปภายในใช้หัวเทียนเป็นตัวจุดระเบิดน้ำมันอีกชนิดหนึ่งรูปแบบเดียวกับน้ำมันเบนซินแต่ต้องผ่านกรรมวิธีการควบคุมคุณภาพอย่างเข้มงวดเราเรียกว่าน้ำมันเชื้อเพลิงเครื่องบินใบพัดใช้กับเครื่องบินระบบลูกสูบเครื่องบินเล็กหรือเครื่องบินฝึกส่วนน้ำมันที่ใช้เป็นเชื้อเพลิงในโรงงานนั้นเรียกว่าน้ำมันก๊าซเป็นเชื้อเพลิงเผาไหม้ที่สะอาดน้ำมันก๊าซนำไปใช้ให้แสงสว่างได้เช่นตะเกียงน้ำมันก๊าซและยังนำไปเป็นตัวทำละลายในการผลิตน้ำยาทำความสะอาดน้ำมันชักเงาและสารกำจัดแมลงต่างๆอีกด้วย สำหรับเครื่องบินที่ต้องใช้น้ำมันคุณภาพสูงอย่างเครื่องบินเจ็ตนั้นอยู่ในกลุ่มเดียวกับน้ำมันก๊าซเช่นกันแต่มีคุณสมบัติที่ดีกว่าน้ำมันก๊าซและสะอาดบริสุทธิ์ตามมาตรฐานสากลเรียกว่าน้ำมันเชื้อเพลิงเครื่องบินเจ็ต เอ วัน น้ำมันอีกชนิดหนึ่งที่เรารู้จักกันดีคือน้ำมันดีเซลบางทีเรียกว่าน้ำมันโซล่าหรือน้ำมันใสใช้เป็นเชื้อเพลิงสำหรับเครื่องยนต์ดีเซลจุดระเบิดด้วยความร้อนและแรงอัดอากาศในกระบอกสูบตอนนี้มาถึงส่วนล่างของหอกลั่นกันแล้วครับซึ่งจะมีน้ำมันเตาเป็นส่วนที่ตกค้างอยู่ภายในหอกลั่นไม่กลั่นออกมาเป็นไอเราจึงเรียกว่ากากกลั่นซึ่งเหนียวและข้นมากนำมาใช้เป็นเชื้อเพลิงในภาคอุตสาหกรรมการขนส่งทางเรือและการผลิตไฟฟ้าเมื่อนำน้ำมันเตาไปผ่านกระบวนการกำจัดองค์ประกอบส่วนเบาออกอีกครั้งหนึ่งจะได้เป็นน้ำมันหล่อลื่นที่เรารู้จักกันในหลายชื่อเช่นน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันไฮดรอลิกใช้หล่อลื่นและลดการเสียดสีของชิ้นส่วนภายในเครื่องยนต์ไงครับและในกระบวนการผลิตน้ำมันหล่อลื่นเราจะได้ผลิตภัณฑ์อีกชนิดหนึ่งออกมาคือขี้ผึ้งปิโตรเลียมหรือปิโตรเลียมแว็กซึ่งนำมาผลิตเป็นลิปสติกเทียนไขหรือปิโตรเลียมเจลนั่นเองน้ำมันที่กลั่นออกมาจากหอกลั่นมีหลากหลายทั้งคุณภาพและชนิดซึ่งแตกต่างกันแต่ยังมีผลิตภัณฑ์อีกชนิดหนึ่งที่เรานำมาใช้ประโยชน์อย่างมากนั่นคือยางมะตอยของเหลวข้นหนืดสีดำที่นำมาใช้ทำถนนนั่นเอง แม้ว่าเราจะได้ผลิตภัณฑ์มากมายจากกระบวนการกลั่นน้ำมันแต่บางครั้งผลิตภัณฑ์ที่ได้ยังมีคุณภาพไม่ตรงตามความต้องการจึงจำเป็นต้องมีกระบวนการปรับปรุงคุณภาพโดยนักเคมีจะเปลี่ยนโครงสร้างของน้ำมันด้วยกรรมวิธีทางเคมีเพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณสมบัติเหมาะสมต่อการใช้งานมากยิ่งขึ้นหรือปรับคุณภาพของผลิตภัณฑ์ด้วยการกำจัดสิ่งเจือปนออกโดยเฉพาะกำมะถันเพื่อทำให้น้ำมันที่ได้มีคุณภาพที่ดีนอกจากการเปลี่ยนโครงสร้างและการปรับคุณภาพแล้วการนำผลิตภัณฑ์มาผสมกันก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งที่ช่วยเพิ่มคุณภาพของน้ำมันได้เช่นกันครับ
ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาสาระความรู้ดีๆที่เรานำมาฝากท่านผู้ชมกันนะคะ ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามพวกเราด้วยค่ะ แล้วส่วนสัปดาห์หน้าเราจะมีอะไรมาฝากท่านผู้ชมอีกก็อย่าลืมติดตามเราได้ใน Environment ค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ